ตัวนี้จะเป็นตู้เติมลมไนโตรเจนนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้รุ่น NB-001 นะคะ ใช้แรงดันไฟฟ้า 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์นะคะ ประสิทธิภาพไนโตรเจนหรือว่าไนโตรเจนบริสุทธิ์นะคะ 95-99% นะคะ ความดันอากาศการป้อนข้อมูลนะคะ มากกว่า 115 ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะคะ การไหลไนโตรเจน 3 นิวตันเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ความจุของถังลมนะคะ เราจะมีทั้งหมด 3 ถังนะคะ ถังแรกนะคะ จุลมได้ 80 ลิตรนะคะ แล้วก็ 25 ลิตร 2 ถังนะคะ มีล้อเคลื่อนย้ายให้ 4 ล้อนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากสั่งซื้อสินค้าหรือว่าเลือกชมสินค้า ก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อเลือกชมได้เลยนะคะ ทางเว็บไซต์ www.joyachihydraulic.com ได้เลยนะคะ เรามีสินค้าหลากหลายมากมายเลยนะคะ ให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากให้ช่างไปส่งให้พร้อมทำการเทรนนิ่งนะคะ เราก็มีบริการส่งให้นะคะ ก็สามารถแจ้งพี่เซลได้เลยนะคะ ค่ะมาต่อกันที่ไนโตรเจนนะคะ ตัวนี้
นะครับไนโตรเจนตัวนี้นะครับจะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมีเสริมมาให้ก็คือทำการแว็กนะครับ
ค่ะ
แว็กอากาศที่ยังคงค้างอยู่ในล้อนะครับของให้นะครับ แล้วก็เป็น
ค่ะ
manual ในตัวนะครับ เราจะมาดูโหมดนะครับ ก็คือปุ่มโหมดเขาจะเขียนไว้เลยนะครับว่าโหมดนะครับ ตัวนี้ถ้าขึ้นคำว่าเซตตัวเดียวแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ filling เป็นแบบเติมเลยเอาง่ายๆนะครับเป็นแบบเติมก็คือเรานึกถึงปั๊มนะครับ
ค่ะ
ปั๊มน้ำมันนะครับ เราสามารถตั้งค่าปอนด์นะครับ
ค่ะ
แบบนี้ เนี่ยเขาจะมีวิ่งเลยครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปในยางครับก็ทำการเติมเองเลยนะครับ
ค่ะ
ติดล้อ มา เนี่ยฮะ
อืม
เห็นไหมฮะเขาจะเติมเองเลยนะครับ อันนี้แต่ว่าตัวนี้เขาจะไม่เติมเพราะว่าแรงดันที่เราตั้งมันน้อยกว่าล้อใช่ไหมเขาก็จะทำการปล่อยออกมา
อืม อ๋อค่ะ
เราไม่ต้องปล่อยเองนะครับเขาจะทำการปล่อยออกมาให้
ค่ะ ก็คือเป็นแบบตัวเติมอัตโนมัติเลยนะคะ
ใช่ครับ เนี่ยปล่อยไวเติมไวครับ
ค่ะ บางทีร้านอยู่ข้างถนนก็อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ
โอเคครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะหน้าจอก็จะขึ้น
ค่ะ
END แล้วนะครับแล้วพอเรามาครับระบบตัดเองครับ แบบนี้เลยนะครับ
อืมค่ะ
แต่ถ้าจะเป็นโหมด manual นะครับ กดมานะครับ แบบนี้ครับหน้าจอแดงนะครับ เป็น manual เลยครับ แล้วก็กดให้มันติดหน้าจอแดงแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปในยางนะครับ แบบนี้ ปึ๊บนะครับเขาจะขึ้นค่าที่เราเติมเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็กดเติมแบบนี้เลย
ค่ะ อืม
เห็นไหมฮะ จะปล่อยลมออกแล้วก็ปล่อยได้
ค่ะ
เห็นไหมฮะ ปล่อยได้เลย
อืมค่ะ
แบบนี้เลย แต่ถ้าเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับ ที่เราเสริมเข้ามาก็คือมันจะ vacuum ในยางนะครับ ก็คือว่ากดเข้าไปให้มันขึ้นคำว่า vacuum แบบนี้นะครับ vac แล้วก็เซตนะครับ
ค่ะ
ระหว่าง2ตัวนี้สามารถตั้งได้นะครับ เราก็ขึ้นค่าปอนด์ก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งไปเลยนะครับ เอา45ปอนด์ แบบนี้เขาตั้งมานะครับ จากนั้น กดปุ่ม unit ครับ เพื่อให้มันมากระพริบด้านหน้าครับ จากนั้นเราจะตั้งเวลา vac นะครับ แบบนี้
ค่ะ
ตั้งได้ก็ประมาณ40วินะครับ จากนั้นเราก็กดสตาร์ทเพื่อทำงานครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะทำงานนะครับ เราต้องปล่อยลมในยางออกให้หมดก่อนนะครับถ้าเกิดว่ารถอยู่ล้ออยู่ในรถนะครับ
อืม
ก็หาอะไรยกขึ้นให้มันลอยก่อนนะครับ แล้วขันศรออกมาให้ลมหมดนะครับ จากนั้นก็ปิดศรเข้าไปที่เดิมนะครับ
ค่ะ
พอลมในยางหมดแล้วเรากดสตาร์ทครับ แบบนี้ นี่ ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าครับ ตัวปลาย ที่เติมลมนะครับ ก็จะมีอากาศดูดเข้าไปนะครับ
ค่ะ
แบบนี้เลย สังเกตดูว่าวินาทีของคำว่า vac นะครับ จะลดลงนะครับ เขาจะลดลงไปเรื่อยๆจนเหลือศูนย์นะครับ
ค่ะ
พอเหลือศูนย์ปุ๊บเขาจะเติมของเขาเอง
อืมพอเรือศูนย์ก็จะเติมให้ตามที่พี่ช่างตั้งไว้45นะคะ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
นี่เลยนะ
คือเติมเองเลยนะคะ
ใช่ เห็นไหม พอถึงจังหวะปุ๊บเขาจะเติมของเขาเอง
อืม เขาก็จะเติมแบบที่เราตั้งไว้45นะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้คือ39.7ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
นี่เรียบร้อยแล้ว
อืมก็คือเติมเสร็จเขาก็จะดังเตือนเราแบบนี้เลยนะคะ
ใช่กดสายออกมาเขาจะตัดระบบเองครับ
ค่ะ
นี่เรียบร้อยแล้ว
โอเค